กราบสวัสดีพี่เพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้ผมฝึกนกใหม่นะครับ ผมฝึกนกใหม่ ตัวนี้นี่อายุกรง อ่าอยู่ประมาณห้าเดือนนะครับหรือไม่ก็หกเดือนผมจำไม่ได้เดือนเดี๋ยวนะ อ่าเดือน อ่า เดือนเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ประมาณสี่เดือนนะครับพี่เพื่อนๆครับตัวนี้ <laughs> ชื่อว่าเจ้าลัคกี้นะครับ ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับแต่แต่เจ้าตัวยังไม่อยู่ไม่ไม่ได้อยู่นี่แล้วนะฮะเจ้าตัวอยู่ในพเนียดแล้วก็เอาไปขึ้นตรง เล้าไก่นะครับ เอาเอาขึ้นสุ่มไปตามต้นลำไยนะครับที่เราเลี้ยงไก่ไว้เนาะ ชื่อว่าเจ้าลัคกี้นะตัวนี้ ก็เป็นสีเป็นสีออก นกออกสีแดงๆนะครับ นกสีแดง หรือไม่ก็สีออกขออภัยนะฮะตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่าจะเป็นสีแบบผิวติวไม่ลวกนะที่เขาว่านะ อืม ออกออกจะเป็นสีนี้นะ ผมก็ ก็คือผมดูแล้ว อ่าตามที่อาจารย์หลายๆช่องนะครับ ลงไว้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันสีมันคล้ายๆกันอยู่นะครับผมก็เลยเก็บเลือกที่เก็บไว้นะครับตัวนี้ ถ้าถ้าผมมองผิดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแล้วกันนะอาจารย์ทุกท่านช่วยมองช่วยผมด้วยนะครับตาผมก็ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรื่องของสีนะครับ เรื่องของสี เอาแล้วนะครับเดี๋ยว เอ่อ หนึ่งตัวที่จะฝึกที่จะเอาฝึกวันนี้นะหนึ่งตัวเจ้าตัวไม่ได้อยู่ละนี่แจกไม้นะครับแจกไม้เขี่ยไม้ไล่นะครับแจกไม้ประจำกรงไว้ละนี่นะครับนี่ เนี่ยครับเอาแขวนไว้นี่นะครับ แจกไม้ไม้เขี่ยไม้ไล่ไว้ละ นะครับเราเลี้ยงไก่เนี่ยมันจะมีนกมามา มาขอ ไก่กินข้าวมา มา แย่งไก่กินข้าวอะไรด้วยอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับก็มันเป็นโอกาสดีอยู่นะครับที่เราจะได้ฝึกนกแต่โดยมากมันจะเป็นนกฝูงนะครับ นกที่เกิดที่มาอยู่มามาเป็น มาเป็นฝูงมาอะไรเงี้ยมันบางบางครั้งบางทีไม่ค่อยดุนะครับ ไม่ค่อยดุแต่ว่าเราอาศัยว่าให้นกเราขันเรา ร้องเวลาเราอ่ามันเห็นนก นกตัวอื่นนกต่างต่างถิ่นมาอย่างนี้นะ ผมก็ เอ่อ ต้องการ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรา ก็เผื่อฟุกนะครับเผื่อฟุกมามาเหยียบมาอะไรครับก็มันทำติด มันติดในพะเนียดเนี่ยครับก็ ทำให้นกใหม่นั้นฝึกแล้วก็ได้ใจนะครับย่ามใจนะครับเนาะมันจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับก็คือบ่อเดียวกันนะครับ แล้วก็หมายถึงสองตัวแหละครับที่ที่ผมจะจะฝึกวันนี้มีสองตัวก็คือเป็นเป็นนกบ่อเดียวกันตัวนี้เป็นเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ที่ว่านี้นะเจ้าตัวไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวนึงนะครับ นี่อันนี้ อันนี้ เป็นเป็นอีกตัวนึงที่จะฝึกนะครับพี่เพื่อนๆครับก็เป็นนกบ่อเดียวกันกับตัวตัวเมื่อสักครู่ที่เห็นแต่กรงเปล่านะครับก็คือเจ้าตัวนั้นอยู่ในพะเนียดไปแล้ว เดี๋ยวอีกตัวเนี่ยตัวก็คือตัวเนี้ยแล้วผมจะไล่เข้าพะเนียดต่อจากตัว แรกนะครับ ตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กนะครับมีกุกเดียวนะฮะ เหมือนว่านกทั้งสองตัวเนี่ยจะไม่ค่อยเอ่อไม่ไม่ค่อยมีคารมเท่าไหร่นะครับ ก็อาศัยว่าเอ่อ เขาเนี่ยไม่ค่อยดิ้นนะครับไม่ค่อยดิ้น ตามจริงนี่จะรักษาหางเนาะ นกนกนกบ่อนี่นะแต่ตัวนี้ก็หักตรงปลายเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับหักตรงปลาย นะครับ อีกตัวนึงหางไม่หักนะครับเนาะแต่ตัวนี้เสียงเล็ก เสียงเล็กขึ้นกลาง จะเป็นเสียงหองๆหน่อยนะครับกุกเดียวนะครับ อีกอีกตัวนั้นเสียงใหญ่นะครับอันนั้นก็หองเหมือนกันนะครับกลางขึ้นใหญ่หองๆนะครับ ใหญ่ดังๆนั้นผมเขาเรียกว่าอะไรขึ้นดานขึ้นอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ อ่า แล้วแต่เรียกเนาะครับเนาะผมผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องของ ว่าเขาเรียกต่างกันไปยังไงนะครับแต่ผมผมเข้าใจของผมว่า เสียงไหนประมาณไหนอะไรยังไงเนี่ยก็คือเรียกตามที่ผมถนัดเรียกนะครับพูดถึงนะอันนี้ผม ให้ดูตัวตนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมจะ <coughs> ไล่เข้าพเนียดต่อจากตัวแรกนะครับ ตอนนี้ผม เอาขึ้นไว้ที่ต้นลำไยนะครับตัวแรกนะ ตัวแรก เนี่ยผมก็ขึ้นตรงนี้ มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ กุกเดียวนะครับ เนี่ย หลังเล้าไก่ นี่ มาขันใกล้ๆ เนี่ย ไก่ก็เสียงดังนะครับ เมื่อวันนั้นที่ผมใส่เจ้า หลิวสมพรนะครับที่ว่าต้องการคารมมีคู่อ่าง หลงมาคำหน้านะครับ ตัวนั้นก็คิดว่าน่าจะใช่แล้วเพราะว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ไม่ได้ยินมาขันละ เสียงใหญ่กุกเดียวนะครับ เมื่อวานก็เอานกใหม่ไปฝึกหลังเนี่ยหลังจาก หลังต้นกล้วยนะมันจะมีต้นโพอยู่นะครับถัดไปนะครับ เอ้า มีนกดิ้นที่พะเนียดนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับผม ติดแล้วหรือเปล่าหรือไงนะครับ นี่ เฮ้ย ติดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันได้ยินขันนะฮะ อ้าวติดแล้วครับเนี่ย ตัวไหนมาติดนะน่ะ เนี่ย มัวแต่ให้ข้าวนกแล้วก็ไก่มันเสียงดังนะครับพี่เพื่อนๆครับ ไก่มันเสียงดัง กุ๊กกุ๊กกักกักนะครับ เนี่ย ตัวนั้นก็ยังเกาะอยู่นะครับไม่คิดว่าจะมาติดแล้วนกใหม่แล้วขันไม่ขันไม่รู้นะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับชื่อชื่อว่าเจ้าลัคกี้นะตัวนี้ไปละ ตัวนั้นไปละนี่นี่ติดแล้วเนี่ยฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาลงมาดูลายดูตัวนะครับ <laughs> ฟุกซะงั้นนะฮะ โอเคนะครับ จะได้ย่ามใจนะครับเนาะ ครั้งต่อไปเข้าพะเนียดเข้าขิงก็จะได้ ทางทางบ้านผมนี่พะเนียดเขาเรียกว่าขิงนะฮะขิง โอเคนะครับ ต่อไปมันก็จะได้ ย่ามใจขึ้นเข้า พะเนียดเข้า ขิงมันก็จะได้ คึก จะได้ขนองนะครับมีความคึกขนองที่จะ ขันจะร้องนะครับ นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับเอาลงมาแล้วนะ นี่ นี่ตัวเฉลยนะครับ ฟุกเฉยนะครับได้ตัวเฉยเลยนะฮะ นี่ฟุกฟุก อยู่ในบ้าน ฝึกนกใหม่ไปในตัวนะครับ ไม่รู้ขันหรือเปล่านะครับพอดีผมก็ให้ข้าวนกพวกนั้นไปนะครับ ก็ไล่ตัวไอ้นกฝึกตัวนี้แหละครับเข้า พะเนียดนะครับ พี่พี่เพื่อนลองดูที่ครับว่ามันสี ติวไม่ลวกไหมนะครับตามที่ผม เข้าใจไหมนะครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย พอดีตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพูดกันตามความเป็นจริงตามตรงเลยนะฮะ เนี่ยมันรักษาหางหางไม่หักเลยนะครับตั้งแต่ต่อได้มานะครับตั้งแต่เดือน อ่า กรกฎานะครับ ก็เข้า มา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็เข้าสี่เดือนนะครับตัวนี้ เหมือนว่าวันที่สิบแปดนะครับผมต่อได้ตัวเนี้ยเจ้าหลิวสมพรนะครับต่อได้ นะ เดี๋ยวเราจะเอาอีกตัวหนึ่ง นะครับตัวนั้นยังไม่มีชื่อนะครับ ตัวนี้ได้ก่อนให้มันชื่อว่าเจ้าลัคกี้แล้วกันนะครับ เนี่ยจะใช่ไหมนะครับ ติวไม่ลวกใช่หรือเปล่านะครับ ติวไม่ลวก ผิวไม่ลวก ลองลอง ชมเผื่อผมด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ คอมเมนต์มาก็ได้นะครับจะขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนี่ย แต่มันไม่ดิ้นนกตัวเนี้ยไม่ดิ้นนะครับ แล้วก็ มันผมชอบก็คือมันปากเบาทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวตัวนี้จะเสียงใหญ่ตัวตัวอีกตัวนั้นเสียงเล็กหองๆนะครับ ตัวนั้นจะคูอ่างมีหลงมา บ้างนะครับ แต่ตอนที่ไปต่อผมไม่ได้ยินหรอกนะครับพอดีผมเพิ่งมาได้ยินตอนที่มันเริ่มขึ้นเนี่ย จดก็ไม่คูนะครับกับนกพวกนี้ จดก็ไม่คู ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่มัน มันมันชอบขันน่ะนะครับมันชอบขันมัน มันอยู่ในกรงมันขันดีนะครับ ไม่ดิ้นนะครับ นี่ ขอให้ อ่าต่อต่อไปนี่เป็นงานเป็นการนะลูก นะครับ ครั้งแรกนี่ขันไม่ขันก็ ช่างมัน ต่อไปขอให้ขันแล้วก็ได้เฉลยอีกนะ นะครับได้แต่หวังนะครับ ครั้งแรกนี้ เพิ่งเข้าวันนี้แหละดูครับ เปิดผ้าอย่างนี้ ก็ยังไม่ดิ้นนะครับผมก็ว่าเอ๊ะนกพวกนี้นี่บ่อนี่มันมันดีอยู่อย่างก็คือมันรักษาหางดูครับหางไม่หัก นกได้สี่เดือนน่ะนะครับ อีกตัวนั้น อีกตัวนั้นไม่ขัน ไม่ค่อยขันนะครับขันเหมือนกันแต่มันขันห่างๆ แล้วก็รักษาหางเหมือนกันนะครับ อีกตัวนั้น เป็นนกคูเป็นนกคูอ่างนะครับ หลายคำผมไม่แน่ใจว่ากี่คำนะครับสูงสุดนะครับเพราะว่าตอนเราไปต่อนั้นมันอยู่ไกลนะครับอยู่ไกล เสียงก็เบานะครับ ฟังก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับแต่รู้ว่าหลายคำนะครับคูอ่างนะครับ เป็นนกขันกุกเดียวเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมว่า น่าจะเป็นสีผิวไม่ลวกนะครับ ตกใจนกพิราบ นะครับถ้ามันเป็นนกชอบดิ้นอย่างนี้มันไม่เหลือแล้วนะฮะนกได้สี่เดือนเนี่ย แต่แต่ตรงหน้ามีถลอกหน่อยนะครับ ไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย เอากล้องจ่ออย่างนี้นะครับดิ้น หัวแตกนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักตัว สักครู่ผมจะลองเอาขึ้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราแกะออกมาดูลายดู รายละเอียดนะครับ เผื่อมีตำหนิเผื่อมีจุดดีจุดเด่นนะครับมีจุดที่ไม่ดีอะไรยังไง เดี๋ยวเราขี้ออกมาดูรายละเอียดนะครับผม ตอนนี้นี่คือขอให้ดูผิวสีของนกฝึกนี่ก่อน เจ้าลัคกี้นี่ก่อนนะครับมันยังไงลักษณะ พอจะเข้าตำลงตำราเข้าไหม <laughs> นะครับผมโอเคครับผม สักครู่เดียวนะครับผมลงมาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับนี่มีตำหนินะครับ เล็บเล็บนางข้างขวานะครับเล็บนางข้างขวากุดด้วนนะครับ แข้งขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับสอตานะครับตกต่ำลอดตานะครับ หางบัวมีแต้มนะครับ ดูท่าแล้วน่าจะเป็นนกตัวเมียนะครับ จับดูตะเกียบ เอ่อ แข็งนะครับแต่ว่าไม่ชิดเท่าไหร่แล้วก็ไม่ห่างมากนะครับ ตะเกียบแข็ง ไม่ห่างไม่ไม่ชิดนะครับไม่ชิดไม่ห่างพอดีพอดี มีช่องว่าง นะครับดูตัวน้อยๆนะครับตัวน้อยตัวไม่ใหญ่นะครับ ปีกขาวนะครับอะไรไม่มีนะครับผิดแปลกไปจากตัวอื่นนะครับ ไม่มีนะครับ ดูหน้าดูตานะครับ หัว หัวจะมีเสี้ยนนะครับ หัวหัวลาย หัวลาย มีเสี้ยนสอนะครับ นะครับ หน้าอกไม่มีนะครับ เสี้ยนสอนะครับ เฉลยเป็น นกตัวเล็กนะครับผม นกตัวเล็กไม่ใหญ่นะครับ นิ่มดีอาจจะเป็นตัวเมียก็เป็นไปได้นะครับผม ยังไม่มีความแน่ชัดนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยว่าเป็นเสียงไหนนะครับ พอดีแขวนไว้พาดไว้ก็ ไปดูก็ติดนะครับ ติดแล้วนะครับเนาะ ก็พาดไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงแล้วครับ กว่าจะติดนะครับผม แล้วนกฝึกเราก็มีปากมีเสียงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า พี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับผม ถ้าพอมีความรู้นะครับ ความคิดเห็นนะครับ เรื่องของสี ผิวของนกฝึกของผมตัวเมื่อสักครู่นะครับผมที่เราได้แนะนำตัวไปเมื่อสักครู่ก็คือเจ้าลัคกี้แหละครับ ถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงก็ขอฝากแสดงความคิดเห็นมานิดนึงนะครับผมฝากคอมเมนต์มานิดนึงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆจากเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องนกเขาการต่อนกเขานะครับ ต่างๆนะครับ ก็จะทยอยอัพให้ชมกันต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม